ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับน้องการ์ฟิวด์ ใจเกินร้อย ปล่อยผลงานเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า โอ้ละหนอฝันเอ๋ย บอยศิริชัยและแอนอรดี ดันเต็มที่พร้อมบอกว่าเด็กคนนี้น่าสนับสนุนกตัญญูรู้คุณฮักพ่อฮักแม่อุ้ยเพลงมันเป็นแนวใดเล่าเรื่องราวของน้องการ์ฟิวด์ได้ละเอียดและชัดเจนแค่ใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ พี่น้องครับผมสำหรับน้องการ์ฟิวด์ ใจเกินร้อยนะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินน้องน้อย พี่น้องครับผมที่เบิ้ลว่าสิเป็นแฟนคลับ FC สนับสนุนหนุ่มจิระในฐานะของการที่รายการจักรวาลลูกทุ่งพี่น้องครับผมอยากสนับสนุนน้องคือกันเพราะว่าอย่างเป็นเด็กที่ต่อสู้เป็นเด็กที่ มุ่งมั่นและตั้งใจมากๆในเส้นทางหมอลำเอาง่ายๆพี่น้องครับหนุ่มจิระเคยอ่านข่าวที่บอกว่าน้องการ์ฟิวด์เลือกที่จะไม่เรียนต่อในระบบไปเรียนระบบการศึกษานอกโรงเรียนแล้วก็มาเป็นหมอลำพี่น้องครับผมในยุคนี้สมัยนี้โอเคแหละชีวิตของแต่ละคนมันบ่คือกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับน้องการ์ฟิวด์หนุ่มจิระบอกเลยว่าเพียบพร้อมไปด้วยทั้งหน้าตาความสามารถและเส้นทางที่น้องเลือกและแน่นอนพี่น้องครับผมบอยศิริชัยและแอนอรดีนะฮะกับพร้อมผลักดันเต็มที่โดยเฉพาะการเกิดผลงานเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าโอ้ละหนอฝันเอ๋ยว่าสันตัวเป็นผลงานเพลงที่เล่าเรื่องราวชีวิตของน้องการ์ฟิวด์พี่น้องครับผมไปแบบว่าให้หมู่เราได้เห็นเลยว่ากว่าจะมาเป็นเด็กการ์ฟิวด์วันนี้กว่าจะมาเป็นน้องการ์ฟิวด์ ใจเกินร้อยมื้อนี้ผ่านการร้องเพลงการล่ำแบบว่าในตลาดนัดเป็นการแบบว่าล่ำของเงินมาโดนแค่ใดกับตากับยายกับพ่อกับแม่เพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับผมเรื่องราวทั้งหมดเดี๋ยวค่อยๆเว้าไป ค่อยๆเล่าไปในทีละเรื่องทีละประเด็นกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์รวมถึงส่งกำลังใจให้น้องการ์ฟิวด์ ใจเกินร้อยผ่านการคอมเมนต์มาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มจิระขอเปิดประเด็นด้วยแบบนี้กันแล้วกันนะฮะจากบอยศิริชัยเลยบอยศิริชัยออกมาว่าจังสี่พี่น้องครับผมเป็นคนที่ปลุกปั้น เป็นคนที่สนับสนุนนะฮะน้องการ์ฟิวด์แบบเต็มที่เพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับนี่ข้อความจากบอยศิริชัยบอกว่า เสียงอาจสิบ่ได้ดีพรสวรรค์อาจสิบ่มีหลายแต่เขาเป็นเด็กที่น่าสนับสนุนกตัญญูฮักพ่อฮักแม่รู้จักทำมาหากินสานฝันซอยลูกกันเด้อพี่น้องเอ๋ยกับผลงานเพลงโอ้ละหนอฝันเอ๋ยการ์ฟิวด์ ภัทรพงศ์หรือว่าการ์ฟิวด์ ใจเกินร้อยพี่น้องครับนี่คือข้อความแรกจากบอยศิริชัยพี่น้องครับผมหลังจากนั้นบอยก็มาบอกว่าจังสี่อีกพี่น้องครับผม ทางฝันใหม่ยังบ่ทันแปน สิได้อ้อมแขนผู้ใดพาย่าง อย่าลืมเป็นแฮงใจให้น้องการ์ฟิวด์นะครับ เพิ่นว่านะฮะ นี่คือทั้งสองข้อความพี่น้องครับผมที่เอ่ยถึงน้องการ์ฟิวด์นะฮะ ส่วนแอนบัดนี้ แอนบัดใดบัดนี้ ซ้อแอนเพิ่นก็บ่ถิ่มเด้พี่น้องครับ แอนก็ออกมาผลักดัน ออกมาให้กำลังใจคือกัน แอน อรดีบอกว่าจังซี่ เว้าถึงผลงานเพลงโอ้ละหนอฝันเอ๋ย บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ถ่ายทอดจากชีวิตจริงของน้องการ์ฟิวด์ ฝากพี่ๆ ซอยสานฝันก้าวแรกของคนรุ่นใหม่ หนุ่มน้อยที่อยากเดินตามฝันบนเส้นทางสายนี้ หมอลำใจเกินร้อยสัญญาจะซอยฝึกฝนและให้โอกาสน้องจนถึงที่สุด ขอแค่กำลังใจจากทุกคน ว่าซั่นพี่น้องครับผม นี่คือข้อความจากบอสบอยและซ้อแอน ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของน้องการ์ฟิวด์ ใจเกินร้อยพี่น้องครับ บัดที่นี่มาเว้าถึงผลงานเพลงพี่น้องครับผม ผลงานเพลง หนุ่มจิระขออนุญาตเอาภาพประกอบไปนำด้วย แต่ว่าบ่กล้าเปิดเสียงพี่น้องครับ แต่ว่าเคิ่นว่าหยังก่อ ถ้าเกิดเปิดเสียงไป ย้านเสียงติดลิขสิทธิ์ ย้านเพลงติดลิขสิทธิ์นะฮะ แต่ว่าสิขอเบิ่งไปนำ แล้วขอบรรยายไปนำกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ ให้เฮาได้เบิ่งตัวอย่างแบบคร่าวๆนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไปเบิ่งได้เลย ในหมอลำใจเกินร้อย Official ของบอยศิริชัยเด้อพี่น้องเด้อ เอามาลองเบิ่งไปพร้อมกันพี่น้องครับ กะนี่เปิดภาพมาพี่น้องครับผม เป็นอีหยังนี่ เป็นปลั๊กไฟเสียบใส่กัน เพราะว่าจังซั่นแล้วก็มีลำโพงนะฮะ โอ้ละหนอฝันเอ๋ย มี เอ๊ะ เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ หือเป็นปู่กับย่าบ่ หรือจังใด ถ้าเกิดหนุ่มจิระบ่รู้ข้อมูลนี่อย่าว่าข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีข้อมูลแบบพิมพ์มาบอกแหน่กันแล้วกันนะฮะ แต่ว่าเป็นภาพของน้องการ์ฟิวด์ไปลำขอเงินพี่น้องครับ อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอนาเชือกนะฮะ นาเชือกนี่อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม น่าจะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นพี่น้องครับ เห็นบรรยากาศของ อุ๊ย กะว่าบ่ได้เด้อพี่น้องครับผม คือเอาตรงๆนะ ถ้าเกิดคนที่ติดตามบอยศิริชัยนี่ สิเห็นเลยว่าเรื่องราวของน้องการ์ฟิวด์กับเรื่องราวของบอยศิริชัยคือเส้นทางเดียวกัน มากไปกว่านั้นพี่น้องครับผม แบบนี้ที่ยังไงแบบนี้ หน้าตาของน้องการ์ฟิวด์คือกับบอยศิริชัยสมัยตะกี้คัก เพิ่นเลยบอกว่า อุ้ย นี่ล่ะที่ไปที่มาของการเอาน้องการ์ฟิวด์มาเลี้ยงมาดูแล เพราะว่าหยัง เห็นเจ้าของตั้งแต่สมัยน้อยๆ เห็นตั้งแต่ยายสวยพาไปร้องหมอลำ พาไปฝากไว้นำกับคณะนั้นคณะนี้ บอยศิริชัยก็เลยรู้สึกว่าเส้นทางของน้องการ์ฟิวด์เนี่ยเหมือนกับเส้นทางของชีวิตเจ้าของ แต่ว่าบัดทีนี้พี่น้องครับผม หน้าเพิ่นนี่คือกันอีหลีนะฮะ เอาพี่น้องครับผม ลองเข้าไปเบิ่งกันแล้วกันเนาะ ลองไปติดตามแหน่ว่าผลงานเพลง โอ้ละหนอฝันเอ๋ย น้องการ์ฟิวด์นี่ กะถือว่าอีกหนึ่งผลงานเพลงพี่น้องครับ แล้วก็อีกหนึ่งศิลปินนะฮะที่ควรสนับสนุน สำหรับผลงานเพลงโอ้ละหนอฝันเอ๋ยนะฮะ ศิลปินก็คือน้องการ์ฟิวด์ ภัทรพงษ์ คำร้องทำนองก็คือบ่าวบางซ้อ เรียบเรียงโดยบุญหลง มงคลพร โปรดิวเซอร์โดยบอยศิริชัย พี่น้องครับผม เอาลองไปติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดที่นี่ข้อความจากน้อง การ์ฟิวด์น้องการ์ฟิวด์ก็มาถามเด้ บัดนี้บอกว่า การ์ฟิวด์ ใจเกินร้อยบอกว่า แม่ๆ ฟังเพลงบักหล่าครั้งแรกแล้วรู้สึกจังใด เอา หมู่เจ้ารู้สึกจังใด ไปบอกน้องแน่ หรือว่าสิคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้พี่น้องครับ ว่าได้เบิ่งผลงานเพลงนี้แบบเต็มๆ แล้ว รู้สึกแบบใด เป็นกำลังใจให้น้องแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนก็บอกว่า โอ้ เสียงมีเอกลักษณ์ เนื้อหาดี ฟังแล้วเบิ่งแล้วน้ำตาไหลไปนำเลย เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจเด้อ น้องการ์ฟิวด์ เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ เสียงนุ่มเสียงไพเราะ เข้าถึงอารมณ์ได้ดีนะฮะ เอา นี่คือข้อความจากแฟนคลับ FC หรือว่าผู้ใดมีข้อความเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องครับ ท้ายที่สุดนี้นะฮะ ทิ้งท้ายจากน้องการ์ฟิวด์บอกว่าจังซี่ น้องการ์ฟิวด์ขอขอบพระคุณพ่อบอย แม่แอน แม่นม แล้วก็อาร์ต แล้วก็พ่อวิทย์ และพี่ๆ ในวงหมอลำใจเกินร้อย รวมถึงพี่ๆ แม่ๆ FC ทุกคนที่ซอยสนับสนุนหล่าตั้งแต่มื้อแรก จนฮอดมื้อนี้เด้อ ว่าซั่นตั๊วพี่น้องครับผม เอา เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงพี่น้องครับ ที่อยากให้หมู่เจ้าได้เบิ่งกันได้ชมกันเนาะ เล่าเรื่องราวผ่านข่าวนี้ บัดทีนี้ฟังเสียงจากน้องการ์ฟิวด์แน่ น้องการ์ฟิวด์สิว่าจังใดพี่น้องครับผม เมื่อผลงานเพลงนี้ปล่อยไป ลองไปฟังกันครับ
ขอให้ล้านวิวแตกไวๆ นะลูกชาย ขอบคุณครับ สวัสดีหลานชายคนเก่ง สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่านนะครับ เก่งมากๆ ครับน้องการ์ฟิวด์ ปังๆ ครับ เพลงเพราะมาก แชร์แล้วเด้อ ขอบคุณครับ หล่อเสียงดีมีเสน่ห์ ขอบคุณหลายๆ ครับ กำลังใจนะครับ การ์ฟิวด์คนเก่ง ดังๆ ปังๆ ขอบคุณครับ ปั่นวิวทั้งวันเลย ขอบคุณครับ แม่ปั่นวิวให้บักหล่าอยู่ ขอบคุณครับ สู้ๆ นะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ใต้ต้นสะแบง พระถังโป่งแลง ดังวอนวอน ใจหำมีหำหอน คิดถึงบังอร การ์ฟิวด์อายุเท่าไหร่ ขออนุญาตถามเด้อ อายุ 14 ครับ
นั่นล่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องฝากติดตามแน่กันแล้วกันนะฮะ สำหรับน้องการ์ฟิวด์ ใจเกินร้อย กับผลงานเพลงใหม่ โอ้ละหนอฝันเอ๋ยนะฮะ เป็นผลงานเพลงที่พ่อบอย แม่แอน ผลักดันเต็มที่ ซอยเชียร์เต็มที่พี่น้องครับ และหนุ่มจิระก็เช่นเดียวกันนะฮะ เชียร์น้องคนนี้ เชียร์ศิลปินคนนี้พี่น้องครับผม อยากให้เพิ่นได้แบบว่าไปตามเส้นทางฝันที่วางไว้แล้วก็ฝันไว้พี่น้องครับ หวังว่าผลงานเพลงนี้นะฮะ สิเป็นแรงบันดาลใจให้กับสุผู้สุคน รวมถึงคนที่กำลังท้ออยู่บอกว่า โอ้ ถ้าเกิดมีฝันก็เดินตามฝันของเจ้าของกันแล้วกัน อย่างที่ผลงานเพลงเพิ่นเว้าไว้ เพิ่นเล่าไว้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากแน่กันแล้วกันพี่น้องครับ สำหรับรายการจักรวาล ลูกทุ่งกับบักหล้าหนุ่มจิระนะฮะ ชื่นชอบประทับใจคอมเมนต์เข้ามาได้ หรือว่าเป็นแฮงใจให้น้องการ์ฟิวด์ รวมถึงหมอลำใจเกินร้อยก็แสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะ จิระเล่น จิระเล่า มาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ